สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอันดานะคะ วันนี้น้องอันดาก็จะมาทำวุ้นแฟนซีค่ะ มาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ก็จะมีผงวุ้นค่ะ สีผสมอาหารนะคะ น้ำอัญชันค่ะ น้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ น้ำค่ะ กะทิค่ะ และแม่พิมพ์วุ้นค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เทน้ำค่ะ แล้วก็ใส่ผงวุ้นนะคะ แล้วก็คนค่ะ ตั้งไฟกลาง คนจนให้วุ้นละลายนะคะ พอคนวุ้นละลายเสร็จแล้ว ให้ใส่น้ำตาล และใส่เกลือ คนจนให้น้ำตาลและเกลือละลาย พอเกลือและน้ำตาลละลายแล้ว ให้ใส่กะทิหลังจากกะทิได้ที่แล้ว เอามาแบ่งนะคะ จะใส่สีผสมอาหารสีอะไรก็ได้ค่ะ ของหนูก็จะมีสีชมพู สีฟ้า สีม่วง และสีขาวค่ะ เรามาเริ่มลงมือหยอดกันเลยนะคะ อันนี้นะคะน้องอันดาก็จะเอาเป็นสีขาวค่ะ ครึ่งค่ะ ต่อไปน้องอันดาก็จะเอาสีชมพูนะคะ หยอดให้เต็มเลยค่ะ หลังจากที่เราหยอดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพักวุ้นไว้นะคะ เดี๋ยวถ้าวุ้นเซ็ตตัวแล้วเราจะมาดูกันว่า วุ้นหน้าตาของหนูจะน่ากินขนาดไหนค่ะ ตอนนี้วุ้นก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เรามาแกะกันดูกันว่าวุ้นของน้องอันดาจะน่ากินกันขนาดไหนค่ะ วิธีการแกะนะคะ แกะแบบนี้ค่ะ ค่อยๆแกะนะคะ ตอนแกะเสร็จแล้วก็กดปึ๊บค่ะ ไม่ต้องกดแรงมากก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ แกะอันต่อไปค่ะ แล้วก็จะมาเรียงให้วุ้นสวยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ เราจะมาลองชิมโอ้ย เลือดไหลมากเลยวุ้นของน้องอันดาน่ากินไหมคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยค่ะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ